มวล มวล มวลนะหน่วยก็เป็นอะไรครับ กิโลกรัมเนี่ยหน่วยเป็นกิโลกรัมใช่ไหมครับ กิโลกรัม นะครับความยาว นะหน่วยก็เป็นอะไรครับเมตร เมตร นะครับแล้วก็เวลา นะครับเป็นวินาที นะ นะฮะเพราะนั้น แรงแรง แรง แรงมาจากไหนแรง แรงคืออะไรครับแรง อันนี้คือหน่วย อันนี้คือ นะหน่วยพื้นฐานนะครับส่วนแรงนี่ได้อะไร หน่วย เอาอะไรนะครับ กิโลกรัม นะ กิโลกรัมอะไรครับแรง เมตร นะครับกิโลกรัมเมตร per sec กำลังสอง ใช่ไหม นะครับกิโลกรัมเมตร per sec กำลังสอง นะครับ เห็นไหม กิโลกรัมเมตร per sec กำลังสอง นะครับแล้วเราเขียนเป็นงานเป็นแรง เพราะฉะนั้น อันนี้แรง แรง นะครับ แล้วก็อะไรครับ
งาน
ความเร็ว
อืม
ก็คืออะไรครับ
อ๋อ
หารด้วย เวลา แล้วก็อะไรครับ
ความเร่ง
ความเร่ง เห็นไหมเพราะนั้นมันจะมีความสัมพันธ์ระหว่าง ความเร็วความเร่งนะครับก็จะได้ต่างๆอะไรออกมานะครับเพราะฉะนั้น <coughs> นะครับเพราะฉะนั้น ปริมาณสเกลาร์นะครับก็เป็นบ่งบอกว่าเป็นมวล เป็น อุณหภูมิเป็นความยาวนะครับหรือจะเป็นเวลาก็แล้วแต่นะครับ ส่วนปริมาณเวกเตอร์เนี่ยก็จะบอกเป็นแรงนะครับเป็นความเร็วเป็นอัตราเร่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสัญลักษณ์ของเวกเตอร์นะเวกเตอร์เขียนด้วยหัวลูกศร นะครับหัวลูกศร เขียนด้วยหัวลูกศรนะครับ A แล้วก็อะไรครับ แบบนี้ นะหรือ นี้ นะทิศทางก็คือมันมีขนาดแล้วก็มีอะไรครับข้างบนก็คือทิศทางของมัน มีขนาดแล้วก็ข้างบนก็คือทิศทางของมัน นะครับอันนี้คือเวกเตอร์ นะจากจุด O ไปจุด นะครับจุด O เนี่ยก็คือผมก็ไม่รู้จะกำหนดอะไรอ่ะก็ใส่เป็น origin ไปแล้วกันจุด initial point นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับส่วนในจุด P ก็กลายเป็นจุดสิ้นสุดเรียกว่า terminal point นะครับ terminal point จุดสิ้นสุด ครับ นะเพราะนั้นก็สามารถเขียนได้นะครับ อันนี้ นะ O P A O P vector A นะครับ นะ เพราะฉะนั้น นะครับเพราะฉะนั้น นะครับ ถ้าเราใส่ขนาดนะเวกเตอร์ A ใช่ไหมเวกเตอร์ A ใช่ไหม เวกเตอร์ A นะครับถ้าเราใส่ถ้าเราอะไรครับถ้าเราใส่ขนาด เข้าไป มันก็จะออกมาเป็นอะไรครับ ออกมาเป็น A ออกมาเป็น A ออกมาเป็น A นะครับ นะเพราะฉะนั้นหลักการของเวกเตอร์นะ อันนี้คืออันที่รูปที่ 2.2 ก็คือเวกเตอร์เท่ากัน เวกเตอร์เท่ากัน เห็นไหมครับ เท่ากันเนี่ยแล้วไปในทิศทางเดียวกันด้วยใช่ไหม ใช่ไหมฮะทิศทางเดียวกันด้วย
ใช่ครับ
อันที่รูปที่ 2.3 เนี่ยตรงกันข้ามกัน ก็คือสวนทางกัน สวนทางกัน เขาก็เลยให้เป็น A กับอะไรลบ A
ลบ A
A กับลบ A ตรงกันข้ามกันก็สวนทางกันเป็น A กับลบ A นะครับ A กับลบ A นะครับ A กับลบ A เห็นไหมครับ มีใคร มีข้อสงสัยไหมฮะ ข้อสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะโอเค ต่อไป เอามาบวกกัน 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 นะตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คืออะไร
เวกเตอร์ A เวกเตอร์ B
เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ถูกไหมครับแล้วก็เอาอะไร เอาปลายของ A มาต่อกับหัวของ B ถูกไหมครับ เอาปลายของ A มาต่อหัวของ B เห็นไหมครับ แล้วเราก็ลากจุดจาก หัวของ A ไปปลายของ B ก็กลายเป็นเวกเตอร์ C นะหรือเราเรียกว่าเวกเตอร์ลัพธ์ เวกเตอร์ลัพธ์ความจริงมันก็คือมาจากเวกเตอร์ผลลัพธ์นั่นแหละนะครับ หมายความมาจากเวกเตอร์ผลลัพธ์เรียกว่าเวกเตอร์ลัพธ์ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเอา B ไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือจะเอา B มาไว้ข้างล่างก็ได้ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นเวกเตอร์ C นะครับ เพราะนั้นจะอาจจะมีเอา B ไว้ตรงนี้ เอา A ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ C นะครับเวกเตอร์ C นะครับเพราะว่า นะครับหาได้จากผลบวกของ2เวกเตอร์ นะครับ ทีนี้จากที่เขียนเนี่ยมันอาจจะดูเยอะๆหน่อย แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร เพราะว่า ในนี้เพิ่มเวกเตอร์ D เพิ่มเวกเตอร์ C มาให้ เพิ่มเวกเตอร์ D มาให้ด้วย ตอนแรกก็มี A มี B นะครับ แล้วก็มี R มี A มี B มี C เพิ่มมา เพิ่มจำนวนเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็เอา A บวก B บวก C ก็ได้เวกเตอร์ R ออกมานะเวกเตอร์ R ออกมา เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์หรือเวกเตอร์ผลลัพธ์ก็คือเวกเตอร์ R นะครับก็ดูจากรูปเห็นไหมครับดูจากรูป มีเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ C เวกเตอร์ D เวกเตอร์ R นะเอามาต่อกันนะ เอา A ต่อกับ B B ต่อกับ C C ต่อกับ D ก็บวกกันอ่ะ แล้วก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์ นะจาก A ไป D นะ A ไป D นะครับ ส่วนอันที่สี่นะครับ อันที่สี่จะเห็นได้ว่า เกิดอะไรขึ้น นะเกิดอะไรขึ้น เกิดมีเครื่องหมายลบถูกไหมไม่ได้บวกกันนะ เป็นลบใช่ไหมฮะเป็นลบ เพราะนั้นเป็นลบคืออะไร เป็นลบคืออะไร ลบคืออะไรครับ ลบคืออะไร เป็นลบก็คือ เวกเตอร์ A ใช่ไหม เวกเตอร์ A ลบกับเวกเตอร์อะไร เวกเตอร์ B ใช่ไหมครับ
B
เพราะนั้นความหมายของมันก็คือเวกเตอร์ A ไปครับ บวกกับอะไร ลบ เวกเตอร์อะไร เวกเตอร์ B
B
เวกเตอร์ B นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับเวกเตอร์ C ผลลัพธ์ก็เท่าเวกเตอร์ C นะครับผลลัพธ์ก็เท่าเวกเตอร์ C นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ A เท่ากับ B A เท่ากับ B ลบกับ A นะครับจะมีเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็นศูนย์นะแล้วมีทิศทางไม่แน่นอนเราเรียกว่าเวกเตอร์ศูนย์ นะครับเวกเตอร์ศูนย์ นะครับ นะพอเอา A ลบกับ B นะครับมาลบกันทิศทางไม่แน่นอนนะครับเป็นศูนย์ นะ ทีนี้ เอาอะไรก็แล้วแต่ ในที่นี้เราจะเรียกว่าสเกลา สเกลาในที่นี้คืออะไรครับ สมมติว่าเป็น m m ก็คือสเกลา เอาสเกลาไปคูณกับอะไรครับ คูณกับเวกเตอร์ A นะครับ นะเพราะฉะนั้น นะครับ m ก็คือ ขนาด ของ A นะขนาดที่เป็น m เท่าของ A แหละ นะเรากำหนดแล้วแต่เรากำหนดว่าเราจะเอา m ไปเท่าไหร่นะครับ นะ แล้วถ้าเกิดเป็นทิศทางเดียวก็ m เป็นบวกถ้าทิศทางตรงข้าม m ก็เป็นลบ นะครับ นะ เป็นลบเพราะนั้น พีชคณิตนะก็จะสรุปได้อย่างนี้ ข้อหนึ่งบอกว่าอะไร หนึ่งบอกว่าอะไรครับกฎทางพีชคณิตของเวกเตอร์ถ้าเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ C เป็นเวกเตอร์ และ m และ n เป็นสเกลาร์แล้วก็ A บวก B จะเท่ากับ B บวก A นะครับ A บวก B บวก C นะครับเพราะนั้นกฎการจัดหมู่นะครับนี่คือกฎการจัดหมู่ คอควายว่าไงครับ m คูณกับเวกเตอร์ A หรือ A คูณกับเวกเตอร์ m ก็สลับได้ นะแล้วก็กฎการจัดหมู่ก็เหมือนกันถ้ามี m แล้วก็ n เข้ามานะครับ ข้ององู ส่วนจอจานเนี่ย กฎการกระจายหรือกฎการแจกแจง นะการกระจายหรือการแจกแจงก็คืออะไรครับ ก็คือแจกเข้าไปในวงเล็บถูกไหม แจกเข้าไปในวงเล็บนะครับก็เป็น m m m คูณกับ a บวกด้วย นะครับ นะอันชอชิงก็คืออะไรครับแจก m เข้าไปใช่ไหมครับแจก m เข้าไปก็คือกฎการกระจายหรือกฎการแจกแจงนั่นแหละนะครับ กฎเหล่านี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะการคูณเวกเตอร์กับสเกลาร์เท่านั้น สำหรับการคูณเวกเตอร์กับเวกเตอร์เป็นไงครับก็จะกล่าวถัดไป คือเอาสเกลาร์ก็คือปริมาณหรือขนาดเนี่ยคูณกับเวกเตอร์ แต่ถ้าเอาเวกเตอร์คูณกับเวกเตอร์เดี๋ยวมันก็จะมีวิธีการอีกครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรูปแบบนะครับก็จะใช้ได้กับสมการทางคณิตศาสตร์เหมือนกัน นะครับก็คือ a บวก b เท่ากับ c แล้วก็ย้ายอะไรไปย้าย b ไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็น a เท่ากับ c ลบ b นะครับ ก็เป็นวิธีการที่เอาหลักคณิตศาสตร์มาใช้ได้ด้วย นะครับ ต่อไปเป็นนิยามของเวกเตอร์นะครับนิยามของเวกเตอร์นะครับ vector of definition นะครับก็เวกเตอร์ร่วมเส้นตรงเดียวกัน ก็หมายถึงว่าเวกเตอร์ที่ขนานน่ะ เวกเตอร์ร่วมเส้นตรงเดียวกันนะเวกเตอร์นะก็ไปด้วยกันขนาน นะขนานกัน นะไปด้วยกัน ครับ นะครับ และส่วนเวกเตอร์ที่ไม่ร่วมเส้นตรงเดียวกันก็คือเวกเตอร์ที่มันเป็นระนาบ ว่า เวกเตอร์ที่ไม่ร่วมเส้นตรงเดียวกัน แนวเดียวกัน อันนี้เป็นสมมติเป็นเวกเตอร์ A นะ นี่เป็นเวกเตอร์อะไร B อันนี้เป็นเวกเตอร์อะไร A อันนี้เป็นเวกเตอร์อะไร
B
B เพราะฉะนั้นมันก็ไอ้ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นอะไร ระนาบ ถูกป่ะ มันก็จะกลายเป็นระนาบ ไอ้ระนาบเนี่ยเวกเตอร์ร่วมระนาบเนี่ยเราเรียกว่า coplanar นะ coplanar vector นะ แล้วถามว่ามันเป็น coplanar ไหม อ๋อมันเป็น coplanar ไหมมันไม่เป็นหรือมันเป็น coplanar ก็มาดูกันถ้าเป็น coplanar ก็คือมันร่วมระนาบเดียวกัน แต่ถ้ามันไม่เป็น coplanar คือมันไม่ได้ร่วมระนาบเดียวกัน นะครับ อันนี้เขาก็ ใช้ไว้ครับ ทีนี้ตัวอย่างนะตัวอย่าง กำหนดให้เวกเตอร์ A เวกเตอร์ B นะครับมี2เวกเตอร์ แล้วก็บอกว่าไม่ร่วมเส้นตรงเดียวกันจงหา R นะหา R ก็ R ว่าไง R ก็อยู่ในระนาบของอะไรครับ A กับ B
A กับ B
โดยจุดเริ่มต้นของ R ก็อยู่ที่ origin หรือ0นะครับ เป็นจุดเริ่มต้น ของ A และ B นะจากจุดของจุดสิ้นสุด R R ตัวใหญ่นะครับ R ตัวใหญ่ก็คือมันวิ่งจาก0ไป R แหละหรือ O ไป R นะ O ไป R แล้วเราลากเส้นขนานนะครับระหว่าง A และ B ก็พบว่า มาพบเวกเตอร์ B ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะก็จะกลายเป็น ODRC โดยต่อเส้นตรง ของ A และ B ออกไปนะก็ลองมาดูรูปนะครับ เห็นไหมครับ นะจุดนี้นะจุดนี้คือจุดเริ่มต้นถูกไหมจุดนี้คือจุดเริ่มต้น จุดนี้คือจุดสิ้นสุดนะครับก็จะได้เวกเตอร์ A ตัวเวกเตอร์ B ตัวหนึ่งมันไม่ได้อยู่แนวเดียวกันไม่ได้ขนานกันใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นระนาบเห็นไหมตามเส้นประเป็นระนาบ อันนี้มันไม่ถึง นะมันไม่ถึง C ใช่ไหมครับไม่ถึง C เราก็ต่อไป ต่อเพราะมันเป็นระนาบต่อได้แต่ว่าขนาดของ B ก็คือแค่นี้แค่หัวลูกศร นะเวกเตอร์ของ B ก็แค่หัวลูกศร แต่ว่าเราต่อไปเพื่อที่จะลากเป็นระนาบเป็นเส้นประมาเป็นระนาบได้ นะครับก็คือจะพบว่ามันเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นจุดแต่ละจุดเราก็ใส่เป็นจุด C เข้าไปใส่เป็นจุด D เข้าไป นะครับเพราะว่าเราจะไปทำให้มันสั้นมันก็ไม่ถึง R ถูกไหม เพราะนั้นมันต้องต่อให้ถึง R ถูกไหมต่อให้ถึง R นะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปนะครับก็จะพบว่า O และ D นะครับจะเท่ากับ MA นะครับ MA ก็คือขนาดของ A ด้วย A M ก็คือขนาดของ A นะครับสเกลา M ก็คือสเกลาแล้วก็ OC OC ก็คืออะไรครับ OC ก็คือ N NB นะซึ่ง N ก็คือสเกลาคือขนาดเหมือนกัน นะครับ นะก็ลองดูว่านี่คือรูปแบบของเวกเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้น การบวกเวกเตอร์ในด้านสี่เหลี่ยมขนานนะครับเอากฎอะไรครับเอา OD บวกกับ OC นะเราก็จะพบว่าเราจะได้อะไรครับจะได้ MA บวกกับ NB นะครับ นะ ก็อันนี้ก็คือตัวอย่างแรก ก็ให้รู้ถึงระนาบก็คือ coplanar ของเวกเตอร์ นะครับ ต่อไป 2.2 บอกว่านะครับ A B ไม่ร่วมเส้นตรงเหมือนกัน นะแล้วถ้าเกิดบอกว่า MA กับ NB เนี่ยเท่ากับ0แล้ว นะเท่ากับ0แล้ว M และ N จะเท่ากับ0ไหม นะเท่ากับ0ไหม อันแรกเลยถ้า M ไม่เท่ากับ0ล่ะ นะครับดังนั้น ก็จะได้ชุดนี้ออกมานะชุดนี้ออกมาถ้า M ไม่เท่ากับ0ก็ย้ายอะไรไป ย้ายอะไรไปครับ ย้าย M ไปใช่ไหมครับ ใช่เปล่าให้เหลือ A อย่างเดียว ใช่เปล่า
ครับ
แล้วตรงนี้มันคืออะไรครับ ตรงนี้มันคืออะไร
อืม
MA ใช่ไหม บวก NB เท่ากับอะไร เท่ากับ0เพราะเราอยากได้ A ใช่ไหม เราอยากได้ A อ้าวเวลา จะหมดอีกแล้ว
ย้าย NB ไปก่อน
เดี๋ยวต้องเลื่อน เราก็ย้ายอะไรไปครับ
ย้าย M ย้าย NB ไปก่อน
บวกก็ต้องบวกก็กลายเป็นลบถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ป่ะ บวกก็กลายเป็นลบ แล้วก็ย้ายอะไรไป
M
N ไปอะไร
ไปหาร
นะ M ไปหารใช่ไหมครับใช้ M ไปหารใช่ไหม เพราะนั้นก็จะได้ A เพราะนั้นก็จะได้นี่ก็จะได้ A นะครับได้ A นะครับได้ A เพราะฉะนั้น ครับ เพราะว่า A ขนานกับ B ก็เกิดการขัดแย้ง เกิดการขัดแย้ง นะครับ เพราะนั้น m เท่ากับ0นะครับ nb เท่ากับ0นั่นคือ n เท่ากับ0นะครับ n เท่ากับ0ถ้าเราย้าย b ไป n ก็เท่ากับ0เหมือนเดิม นะครับ เพราะนั้นถ้าเราดูจากรูปนะครับดูจากรูปเราเห็นว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สามารถแบ่งครึ่งกันได้นะครับแบ่งครึ่งกันได้ เพราะฉะนั้นกำหนดให้ A B C และ D เป็นสี่เหลี่ยมขนานนะครับและเส้นทแยงมุมที่ตัดกับจุด P นะครับก็จะตัดกันแบบนี้ นะตัดกันแบบนี้ ก็จะได้ทั้งเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B นะครับอันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ A เพราะว่าตรงข้ามกันใช่ไหม ตรงข้ามกันใช่ไหม A อยู่ตรงนี้ A ตรงนี้ก็ต้องเข้ากันถูกไหมไอ้ข้างบนก็เป็นเวกเตอร์ B ข้างบนก็เป็นเวกเตอร์ B เหมือนกัน นะครับข้างล่างเป็นเวกเตอร์ B เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปนะจะพบว่า AD AC AC อยู่ตรงไหน AC AC A ตรงนี้ใช่ไหม C ตรงนี้ไหมครับ AC จะเท่ากับอะไร เท่ากับ B บวก A เปล่า เท่ากับ B บวก A ใช่ไหมครับ B บวก A ใช่ไหม B บวก A ใช่เปล่า เนี่ย A ตัวเนี้ยไป C ตัวเนี้ยเห็นเปล่า A ไป C ตัวนี้ก็คือมันจะต้องจะไปถึงได้มันต้อง A ไปอะไรก่อนไปจุดนี้ไหมไป D ใช่ไหม แล้ว D ไปอะไร ไป B ใช่ป่ะเพราะนั้นก็กลายเป็นเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ใช่ไหมบวกกัน นึกออกไหม นึกออกไหม เนี่ย นึกออกไหมครับ A ไปอะไร A ไป C ใช่ไหม ใช่ป่ะ A ไป C เนี่ยจากจุดนี้ไปนี่ได้มันก็ต้องเป็นอะไรกัน จุดนี้ไหมครับ แล้วก็อะไร อ้าว
อืม
นะฮะ นี่คือ A ใช่ไหมครับนี่คืออะไร B ถึง
อ๋อ
จะได้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ ส่วน ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกัน ใช่ป่ะ นี่คือ B ใช่ไหม จะได้ A B C ได้ก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นไงครับ ถึงกันใช่ไหม ใช่ป่ะ เพราะนั้น A ไป C ก็คือจุดนี้ไปตรงนี้ ตรงนี้ไปตรงนี้ใช่ไหมครับบวกกันสองนี้บวกกันหรือตรงนี้ ไปข้างบนก็คือตรงนี้ตรงนี้บวกกัน ใช่ป่ะมันถึงจะได้ A ไป C นะครับ A ไป C แล้ว นะครับแล้ว B ไป D ล่ะ B ไป D B ไป D ก็เหมือนกันถูกไหม B ไป D ก็เหมือนกัน ใช่ป่ะ B ไป D ก็เหมือนกันใช่ไหม B ไป D เนี่ย B ไป D เท่ากับอะไร เท่ากับอะไรเท่ากับ A A บวกอะไร A บวกกับ B เหมือนกัน ไม่ใช่ ฮะ ใช่ไหมครับ ถ้าไปจุดนี้นะไปจุดนี้ A B D นะ B D ก็จะได้ A ได้ B ได้ B กับอะไรครับ B กับอะไร
E
B กับ D แต่หัวลูกศรมันไม่ได้ตามกันใช่ไหมล่ะ ใช่ป่ะหัวลูกศรมันไม่ได้ตามกันเนี่ยหัวลูกศรมันตรงนี้ใช่ป่ะหัวลูกศรขึ้นตัวตรงนี้ตรงนี้ขึ้นใช่ไหมแต่ตรงนี้มันตามกันใช่ไหม หัวลูกศรมันตามกันแต่หัวลูกศรตรงนี้มันไม่ตามกันก็เครื่องหมายต่างกันไงเป็นลบ ใช่ป่ะ เครื่องหมายต่างกันเป็นลบเนี่ยเครื่องหมายต่างกันเป็นลบ มันก็เลยย้ายข้างเนี่ยเห็นไหมก็จะกลายเป็น A ลบ B A ลบ B เพราะฉะนั้นนะครับจุด B ไป P B ไป P ก็จะเท่ากับจุด B ไปอะไร B ไปอะไร
C
ไม่ใช่
เมื่อขนานกับ B D
ขนาน B ไป D เพราะมันเป็นแนวเดียวกันนะมันเป็นแนวเดียวกัน นะครับแนวเดียวกัน โอเคนะฮะ แล้วก็กำหนดให้ถ้า m เป็นสเกลาร์ แล้วก็ m ใส่เข้าไปแล้วจุด B B กับ D ก็กลายเป็น A ลบ B นะครับนี่คือตัวหนึ่ง ทีนี้ มาดูต่อมา A ไป P ขนานกับ A ไป C นะ A ไป P ขนานกับ A ไป C เพราะฉะนั้น A ไป P คืออะไรครับ คือ N A C N A C ก็คือ N คือจำนวนอ่ะและ A C ถูกป่ะ มี N เพิ่มเข้ามาเห็นป่ะ มี N เพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้น N ก็คือ A บวกอะไร A B C ก็คือ A บวก B ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับสามเหลี่ยม อะไร P A B P A B ไหนสามเหลี่ยม P A B P นี่ใช่ไหม แล้วก็ A แล้วก็ B ใช่ไหมสามเหลี่ยมตัวล่างนี่ใช่ไหม สามเหลี่ยมตัวล่างเนี่ย P A B P A B เป็นไง จะเท่ากับเวกเตอร์ A B บวกเวกเตอร์อะไร BP เท่ากับอะไร เท่ากับ AP นะครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ AB อยู่ตรงไหนเวกเตอร์ AB นะบวกกับตรงนี้บวกกับตรงนี้จะเท่ากับอะไรครับ จะเท่ากับ B บวกกับอะไร บวกอะไร
M
M A ลบ B แล้วก็ M A บวก B นั่นก็คือตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ถูกไหม เนี่ยตรงนี้ กับตรงนี้ นะครับแล้วบวกกับ B ย้ายข้าง ย้ายข้างก็จะได้เท่ากับ0นะครับ นะ แต่เราจะพบว่า A และ B นั่นมันไม่ใช่เส้นเวกเตอร์ร่วมเส้นตรงเดียวกัน นะ A และ B ถูกว่า A และ B ไม่ร่วมเส้นตรงเดียวกัน ใช่เปล่า มันเป็นระนาบมันเป็น coplanar ถูกไหม เนี่ย A และ B เนี่ย A และ B เนี่ยเห็นป่ะ A และ B เนี่ยมันไม่ได้ขนานกันมันคนละมันทิศทางที่มันทแยงขึ้นไปถูกไหม เพราะนั้นมันเป็นระนาบพอมันเป็นระนาบปุ๊บเนี่ย เป็นไงครับ ฮะว่าไง m ลบ n จะเท่ากับ0หรือ m เท่ากับ n m เท่ากับ n นะครับ และ1ลบ n ลบ n เท่ากับ0นะครับ พอ m กับ n เท่ากันมันเลยกลายเป็น 2m ถูกไหม เนี่ย m และ n เท่ากันถูกไหมก็คือเท่ากันน่ะเท่ากันก็เลยเปลี่ยนเป็น m ไปเลย มันก็เลยกลายเป็น 2m ใช่ไหม 2m เพราะฉะนั้น m จะเท่ากับ1/2ย้ายข้าง นะ m จะเท่ากับ1/2ขอโทษทีไม่ใช่ย้ายข้าง m เท่ากับ1/2 m เท่ากับ1/2นะ m เท่ากับ1/2นะ m เท่ากับ1/2หรือ n เท่ากับ n เพราะฉะนั้น ชุดนี้ในตรงไหน นี่ในตรงไหนเห็นที่อาจารย์ผมทำตัวไอ้ตัวนี้ไว้ใช่ไหมเห็นเป็นในคลิกแล้วมันกลายเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม เห็นหรือเปล่า
เออเสียงอาจารย์ขาดหายครับฟังไม่ค่อย
เห็นไหม เห็นไหมครับว่าที่อาจารย์คลิกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเห็นเปล่า
อ๋อครับผม
เห็นนะเพราะฉะนั้น BP เท่ากับ1/2 BD มาจากตรงไหน BP เท่ากับ1/2 BD มาจากตรงไหน มาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ ข้างบนนี่ใช่ไหม ใช่ป่ะ เพราะนี่คือ m ใช่ไหมนี่คือ m ใช่ป่ะเพราะนั้น m เท่ากับ1/2นะและ AP เท่ากับ1/2 AC AP เท่ากับ1/2 AC มาจากไหน มาจากไหน
เออจากของไอ้นี่เหมือนกัน N A C
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เพราะนั้น n เท่ากับอะไร1/2นะครับนี่เราก็จะได้คำตอบออกมา ว่าเวกเตอร์ BP กับเวกเตอร์ AP มีค่า